สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับ ของเก่านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า ที่ผมซื้อมาแกะเรียว นะครับขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ตัวไหนขายได้นะครับทุกคน อ่า ก็ ผมจะมา ชี้แจงให้ฟังนะครับอธิบายให้ฟังนี่ นี่คือบอร์ดบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับปัจจุบันนะครับ อยู่ในประเทศไทยเยอะมากเลย ซึ่งขายบ่ได้นะครับ นี่ครับขายบ่ได้เขาบ่ซื้อนะครับ เอาไปทิ้งใช้ครับทิ้งครับ เป็น มลพิษนะครับพูดง่ายๆก็คือขายไม่ได้นะครับ ไปยังขายบ่ได้ครับเพราะว่ามันมีกาว นะครับไม่มีโรงงานได้ซื้อ จะขายได้เฉพาะบอร์ดที่ นี่ครับ ไม่มีกาวแบบนี้ขายได้นะครับทุกคนขายได้ นี่ครับ ขายได้ นี่ ในนี่มีอย่างครับ มีหม้อแปลงหนึ่งอันนะครับหม้อแปลงหนึ่งอันอยู่ใส่ เดี๋ยวผมให้ทุกคนนะครับหม้อแปลง หม้อแปลงทองแดง นิดเดียวเองนะครับนี่ครับ ทองแดง หม้อแปลงทองแดงนี่ครับ นี่คือหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงในนี่ มีทองแดงนิดเดียวเองนะครับ ส่วนนี้ ที่เหลือ ที่เหลือก็ทิ้งนะครับนี่ครับเอาไปทิ้งเยอะแยะมากมายเลยนะครับขายไม่ได้นะครับ ขายบ่ได้เป็นขยะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์นี่ครับเขาเรียกว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์ของแท้เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่เพียบเลย นี่ครับนี่ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เรา ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพงนะครับนี่ครับ เราซื้อเพราะว่าเป็นของเสียไปแล้วนะ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าผมก็ซื้อนะครับ แต่ผมซื้อไม่แพงนะครับผมซื้อลดลง นี่ครับมีทางเดียวคือขายได้นะครับเอากาวออกนะครับ ออกแบบเลยล่ะ ออกยากมากเลยนะครับ กาวเหนียวเหนียว เยอะแยะมากมายนะครับ เอาไปเป็นอะไรก็บ่มี ใครเอานะครับปัจจุบันนี้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียแล้วนะครับเขาไม่อยากซ่อมนะครับนี่ เขาทิ้งอย่างเดียวนะครับ น้อยคนที่จะซ่อมนะครับมีไม่กี่คนนะครับ นี่ครับเยอะแยะมากมายเลย ขยะ ล้วนๆนะครับขยะอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆ นี่ครับหม้อแปลง หม้อแปลงไม่นิดเดียว เกาเต็มหม้อแปลงนะครับนี่นี่ครับ หม้อแปลงเห็นไหมครับ เอาออกก็ยากนะครับใส่คอนทุบเนี่ยพอจะออก คนหนึ่งนะครับ ใส่คอน นี่ครับคอนทุบเลยนะครับ ใช้ถุงมือนะครับเหนียวกาวนี่ หม้อแปลงก็ได้หม้อแปลง นิดเดียวเอง ที่เหลือ ที่เหลือก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับ เอาไปบดนะครับ พลาสติกแข็งพอขายได้ นี่ขยะนะครับขยะล้วนๆ นี่ ก็มีหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง ออกก็ยากนะครับ ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ นี่ครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์